สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคำนวณวิธีการหาค่าของ Ra นะครับ จากสูตรนะครับ ที ดับเบิลยู เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ คูณด้วย Ra ก็คือค่าของตัวต้านทานนะครับ แล้วก็คูณด้วย C ก็คือค่าของคาปานะครับ เราจะใช้คาปาที่มีตัวเก็บประจุ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดนะครับผม แล้วก็แทนค่าของผมเลขรหัสลงท้ายด้วย แปดสิบแปด ก็คือ แปดสิบแปด ครับผม เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณกับ Ra ครับ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งพัน คือค่าของไมโครฟารัดครับ แล้วก็คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบหกครับผม แล้วก็ย้ายข้างในการหา Ra Ra จะเท่ากับ แปดสิบแปด ส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง คูณด้วย หนึ่งพัน คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบหกครับผม จะได้คำตอบก็คือ แปดหมื่น ครับ แล้วก็แปลงเป็น แปดสิบ เค โอห์มครับผม หรือเป็น แปดสิบ เค โอห์มก็ได้ครับ แล้วก็ผมจะใช้ตัวต้านทานเป็น แปดจุดสอง แปดสิบสอง เค โอห์มครับ ที่มีขายตามท้องตลาดครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจร ไอ ซี ห้าห้าห้า ให้หลอดไฟ LED ติด แปดสิบแปด วิครับผม ตอนแรกต่อแหล่งจ่ายที่มีแรงดัน สิบสอง โวลต์เข้ากับขา แปด ครับ แล้วก็ต่อขาอีกข้างของสวิตช์เข้ากับกาวครับผม และอีกข้างต่อเข้ากับขาของตัวต้านทานที่มีความต้านทาน สิบ เค โอห์มครับผม และนำขาของตัวต้านทาน สิบ เค โอห์มต่อเข้ากับแหล่งจ่ายครับผม เสร็จแล้วต่อขา สี่ จำเข้ากับสายของแหล่งจ่ายครับ แล้วก็นำขาอีกข้างของตัวต้านทาน แปดสิบ เค โอห์มครับผม เข้ากับแหล่งจ่ายครับ และนำขาอีกข้างต่อเข้ากับคาปาที่มีค่า หนึ่งพัน ไมโครฟารัดครับผม และขาอีกข้างต่อเข้ากับกาวครับ ขาหนึ่งต่อเข้ากับกาวครับผม แล้วก็นำขาสามต่อเข้ากับ LED ครับ แล้วก็นำขาของ LED ข้างต่อจ้ำเข้ากับขาหนึ่งลงกาวครับผม ขาสองจ้ำเข้ากับขาของสวิตช์กับตัวต้านทานครับ ส่วนขาหกต่อเข้ากับขาของคาปากับตัวต้านทาน แปดสิบ เค โอห์มครับผม แล้วก็ขาเจ็ดต่อจ้ำเข้ากับคาปาแล้วก็ตัวต้านทาน แปดสิบ เค โอห์มเหมือนกันครับผม จากนั้นกดสตาร์ทครับผม เวลาจะจับอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อถึงเวลาที่ แปดสิบแปด วินาที หลอดไฟจะดับครับผม